เอ็ม บุษราคัมโพสต์หนึ่งในเป้าหมายชีวิตปี 2023 เราไม่มีบุญคุณต่อลูก และลูกไม่มีบุญคุณต่อเรา เรียกได้ว่าเข้าสู่ปีใหม่ปี 2023 ปีกระต่ายแล้ว หลายคนได้ตั้งเป้าหมายชีวิตสำหรับปีนี้ อย่างเช่นเอ็ม บุษราคัม วงษ์คำเหลา ลูกสาวตลกชื่อดัง ที่ได้โพสต์เป้าหมายชีวิตของตนเองในปี 2023 ไว้ 26 ข้อในอินสตาแกรม ซึ่งหลายคนได้นำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ โดยมีดังนี้ 1. ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น แคร์คนอื่นให้น้อยลง 2. คิดทุกคำที่จะพูด ไม่พูดทุกคำที่จะคิด 3. หันมาปกป้องหัวใจตัวเองจากพิษของวาจา 4. ปล่อยมือคนที่ทำอย่างไร เขาก็ไม่มีทางเห็นคุณค่าในตัวเรา 5. ใครปฏิบัติกับเรายังไง เราปฏิบัติต่อเขาเฉกเช่นเดียวกัน 6. มองเห็นข้อความดีๆให้มากขึ้น ละเลยข้อความแย่ๆให้น้อยลง 7. เลือกทานอาหารให้ดี ใส่ใจสุขภาพ 8. รู้จักยินดีกับผู้อื่น หยุดยินร้ายกับผู้อื่น 9. หมั่นตรวจสุขภาพร่างกายทุกปี 10. ต้องจำไว้เสมอ เราไม่มีบุญคุณต่อลูก และลูกไม่มีบุญคุณต่อเรา 11. รู้จักตัวเองให้ถ่องแท้ในทุกมุม ไม่ใช่รู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่อง 12. เมื่อไหร่อยู่ในสถานการณ์คนกลางจงรับฟังเท่านั้น อย่าแนะนำเด็ดขาด เขาดีกันเราก็คือคนอื่นหรือหมาดีๆนี่แหละ 13. ทบทวนตัวเองทุกครั้งที่มีคนติเตียนเรา เราไม่ดีจริงหรือเปล่า เราเป็นแบบนั้นจริงๆไหม 14. มีสติทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต 15. Life balance ให้ดี หน้าที่แม่ไม่ตก หน้าที่เมียไม่บกพร่อง หน้าที่การงานไม่เสียหาย ใช้ชีวิตให้มีความสุข 16. ห่างไกลคนพูดจาแง่ลบทับถมโอ้อวด 17. ไม่เก็บคำเหน็บแนมแซะแซงแขวะจิกกัดมาเป็นไฟสุมใจ 18. ทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ ความจนมันน่ากลัว 19. เรื่องทุกเรื่องย่อมมีสองด้านเสมอ อย่าฟังความข้างเดียว 20. มองข้ามคนอคติ หันมาสนใจคนมีทัศนคติที่ดี 21. ให้ใจใครแล้วไม่ได้คืน ก็ไม่ต้องให้เขาแล้ว 22. อย่าให้ความใจดีของเราย้อนมาทำร้ายเราเอง 23. รู้จักให้อภัย ให้โอกาส ให้เวลา 24. อย่าไปเสียน้ำตาเสียเวลาให้กับคนที่ไม่มีทางรักเรา 25. คนล้มให้โอบอุ้มและโอบกอด ไม่ใช่เหยียบย่ำให้จมดิน เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นฝ่ายล้มบ้าง 26. อย่าร้องขอกำลังใจจากคนที่ไม่เคยคิดจะสนับสนุนเราตั้งแต่แรก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ